ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นการรายงานภาวะเศรษฐกิจสำหรับเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็สำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ภาพรวมเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวได้นะคะ จากอุปสงค์ในประเทศ ทั้งในเรื่องของรายได้ แล้วก็การจ้างงานที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของปัจจัยที่เราเคยขาดชิ้นส่วนการผลิตตอนนี้ก็ปรับดีขึ้นบ้างนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เราเห็นข้อมูลในเรื่องของมูลค่าการส่งออกในเดือนสิงหาคมที่ชะลอลงตามอุปสงค์ต่างประเทศที่เริ่มชะลอนะคะ แล้วก็เดือนนี้พอดีมีปัจจัยชั่วคราวทางฝั่งอุปทานด้วยก็เลยทำให้การส่งออกลดลงนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะคะ ดูในภาพรวมก่อนนะคะ สำหรับเครื่องชี้เศรษฐกิจไทยในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวนะคะ ถ้าดูเส้นสีแดงก่อนนะคะ ก็จะเป็นการบริโภคภาคเอกชนนะคะ ก็ยังถือว่าทรงตัวนะคะ ก็ทรงเท่าๆกับเดือนก่อน หลักๆก็มาจากเรื่องรายได้ที่ยังค่อยๆฟื้นอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับการลงทุนในเส้นสีส้มจะเห็นว่าปรับดีขึ้นนะคะ จากทั้งเรื่องของการลงทุนในเครื่องจักรอุปกรณ์ แล้วก็เรื่องของการก่อสร้างนะคะ ส่วนการส่งออกอย่างที่เรียนนะคะ ว่าเราเห็นการชะลอตัวลงอีกนะคะ ในเดือนนี้จากทั้งเรื่องของเศรษฐกิจคู่ค้า แล้วก็ปัจจัยด้านอุปทานนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เส้นสีเทาด้านล่างก็จะเห็นได้ว่ายังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สะท้อนมายังภาพในเส้นสีเทานะคะ ภาพด้านขวามือก็คือเครื่องชี้ของภาคบริการเองก็ทยอยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผลผลิตสินค้าเกษตรในเดือนนี้นะคะ ถ้าดูเส้นสีเขียวก็จะเห็นว่าปรับลดลงนะคะ เดือนนี้เป็นเรื่องของผลไม้นะคะ โดยเฉพาะทุเรียนมังคุดแล้วก็ลองกองนะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาวะอากาศไม่เหมาะสม ก็เลยทำให้ผลผลิตในเดือนนี้ออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมคือเส้นสีดำนะคะ จะเห็นได้ว่ายังปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้นะคะ หลักๆมาจากเรื่องของการผลิตรถยนต์ ก็อย่างที่เรียนว่าปัญหาเรื่องของชิ้นส่วนคลี่คลายไปแล้วนะคะ ถ้าลงในรายละเอียดนะคะ ก็จะเห็นการบริโภคภาคเอกชนนะคะ ก็ทรงตัวจากเดือนก่อนนะคะ ก็คือมันออนมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ พอดีนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลในเดือนกรกฎาคม ถ้ายังจำกันได้เนี่ย การแถลงข่าวคราวที่แล้วเนี่ยบอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยลดลงจากเดือนก่อนหน้าเล็กน้อยนะคะ แต่ข้อมูลล่าสุดออกมาก็ยังเห็นว่าปรับอัปเดตที่สุดเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตได้นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับปีก่อนในเดือนสิงหานะคะ ก็การบริโภคภาคเอกชนโตได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลงมาดูในรายละเอียดรายหมวดนะคะ ก็ถือว่าการบริโภคภาคเอกชนนะคะ ก็โตขึ้นในเกือบทุกหมวดการบริโภคนะคะ หลักๆก็อย่างที่เรียนว่ามีเรื่อง มีเรื่องของรายได้ การจ้างงาน แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะ ที่ปรับดีขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องของค่าครองชีพที่สูงนะคะ ที่ทำให้ยังกดดันการบริโภคในบางหมวดอยู่นะคะ ถ้าลงไปดูในหมวดเนี่ยจะเห็นได้ว่าหมวดสินค้าคงทนนะคะ คือเส้นสีม่วงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเดือนนี้ขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะ ก็จากยอดจำหน่ายทั้งรถจักรยานยนต์ แล้วก็รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ ที่ผู้ผลิตเองได้รับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มา แล้วก็สามารถผลิตแล้วก็ส่งมอบที่สั่งไว้ได้นะคะ สำหรับสินค้าหมวดกึ่งคงทนนะคะ คือเส้นสีเขียวก็ผงกหัวขึ้นเหมือนกันนะคะ เดือนนี้มีการนำเข้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ค้าปลีกก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อตัวหมวดสินค้าไม่คงทนเส้นสีแดงนะคะ เดือนนี้ ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ หลักๆก็มาจากสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็จำนวนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เนื่องจากว่าเดือนสิงหาคมเราอาจจะเห็นการท่องเที่ยวที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วก็มีเรื่องของค่าครองชีพที่สูงด้วยนะคะ แต่เส้นสีฟ้าที่เป็นภาคบริการเนี่ยก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ จากทั้งหมวดโรงแรม ภัตตาคาร แล้วก็การขนส่งนะคะ ซึ่งภาคบริการที่ดีขึ้นนะคะ สะท้อนอยู่ในรูปด้านขวามือด้วยนะคะ เส้นสีดำคืออัตราการเข้าพักโรงแรมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวไทยนะคะ ที่เป็นแท่งสีฟ้าปรับลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเร่งขึ้นไปสูงมากจากสองเหตุผลด้วยกัน เหตุผลแรกนะคะ ก็คือถ้ายังจำกันได้เดือนกรกฎามีวันหยุดพิเศษนะคะ ก็คนก็เร่งท่องเที่ยวไปก่อนหน้า แล้วก็จะมีเรื่องของการเร่งใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ในเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาสิทธิ์นั้นก็ค่อยๆหมดลงนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเราไปดูตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นจากหลายชาติเลยนะคะ ต่อเนื่องจากการที่ภาครัฐเนี่ยได้ยกเลิกในเรื่องของการลงทะเบียน Thailand Pass ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ก็มีแรงส่งต่อเนื่อง แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เห็นประเทศอื่นๆนะคะ ที่ก็ผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะโดยถ้านับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแล้วทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ล้านคนนะคะ แล้วก็จากข้อมูลเร็วในเดือนกันยายนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเฉลี่ยต่อวันค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลยคิดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยน่าจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าไปดูภาพด้านขวามือนะคะก็จะเห็นอย่างที่เรียนว่าการท่องเที่ยวที่ปรับดีขึ้นก็ทำให้ดัชนีฝั่งภาคบริการเนี่ยปรับดีขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะโรงแรมและภัตตาคารนะคะการขนส่งก็ดีแล้วก็การขนส่งเองเนี่ยก็จะดีจากเรื่องของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เดือนนี้ดีด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะธุรกิจการค้าเองก็เริ่มผงกหัวขึ้นแล้วนะคะจากที่ซบเซามาพอสมควรนะคะอันนี้เราเห็นยอดขายยานยนต์แล้วก็สินค้าหมวดกึ่งคงทนที่เพิ่มขึ้นจากรายได้ที่ทยอยฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับด้านตลาดแรงงานอย่างที่เรียนนะคะว่าทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจนะคะอันนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของทั้งรายได้เองแล้วก็การจ้างงานด้วยนะคะเราเห็นจำนวนผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะคะที่ทยอยเพิ่มขึ้น ขออภัยนะคะ เส้นสีน้ำเงินนะคะก็จะเห็นได้ว่าค่อยๆทยอยปรับขึ้นมานะคะอันนี้ก็เข้าสู่ระดับก่อนโควิดแล้วแต่ยังไม่ถึงซะทีเดียวนะคะแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะนอกจากนั้นก็จะมีข้อมูลที่เราอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูทั้งหมดนะคะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือการว่างงานระยะยาว การว่างงานของเด็กจบใหม่นะคะก็เริ่มปรับลดลงนะคะแล้วก็แรงงานนะคะที่เคยคืนถิ่นไปก็มีสัญญาณที่จะเดินทางกลับเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจมากขึ้นนะคะก็เลยทำให้รายได้แรงงานเพิ่มขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะในหมวดของภาคการผลิตแล้วภาคแล้วก็คือภาคก่อสร้างด้วยที่เราเริ่มเห็นรายได้กลับมานะคะ นอกจากนี้ถ้าดูภาพด้านขวามือนะคะที่ไปเห็น จับชีพจรความเชื่อมั่นของแรงงานที่เป็นอาชีพอิสระก็เห็นได้ว่าอยู่ในแดนสีเขียวนะคะก็ยังเป็นบวกอยู่ต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้าอันนี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นแล้วก็การฟื้นตัวของตลาดแรงงานนะคะที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับด้านการลงทุนภาคเอกชนนะคะก็กลับมาเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะโดย ขยายตัวจากเดือนก่อนได้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้า นะคะทั้งจากการลงทุนในหมวดเครื่องจักรและอุปกรณ์แล้วก็การลงทุนในหมวดก่อสร้างนะคะโดยถ้าลงไปดูในรายละเอียดนะคะถ้าเส้นสีฟ้าประๆเนี่ยจะเป็นการลงทุนในด้านเครื่องจักรและอุปกรณ์นะคะอันนี้กลับมาปรับเพิ่มขึ้นนะคะจากเดือนก่อนหน้าจากเรื่องของการนำเข้าสินค้าทุนนะคะของภาคเอกชนในหลายหมวดแล้วก็มีเรื่องของยอดจดทะเบียนรถยนต์เชิงพาณิชย์นะคะโดยเฉพาะ เรื่องของรถบรรทุกอย่างที่เรียนว่าปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนเริ่มคลี่คลายนะคะก็มีการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของรถยนต์มากขึ้นนะคะแล้วแต่อย่างไรก็ดีนะคะในหมวดของเครื่องจักรและอุปกรณ์เนี่ยมันมีเครื่องจักรในประเทศที่เดือนนี้อาจจะปรับลดลงเล็กน้อยในภาคการผลิตค่ะ สำหรับเส้นสีส้มนะคะจะเป็นเรื่องของของการลงทุนภาคก่อสร้างนะคะก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลักๆก็มาจากพื้นที่ก่อสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างในภาคอุตสาหกรรมนะคะสำหรับยอดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างในเดือนนี้นะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นในหลายสินค้าแล้วนะคะเห็นตั้งแต่ปูนเม็ดไปจนถึงซีเมนต์ผสมเสร็จนะคะอิฐบล็อกอันนี้ก็ปรับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าดูตัวความเชื่อมั่นของการลงทุนของภาค การผลิตแล้วก็ภาคที่ไม่ใช่การผลิตเนี่ยในเดือนนี้อาจจะปรับลดลงนะคะ ถ้าดูแล้วจะเห็นได้ว่าปรับทยอยกลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆค่าเฉลี่ยนะคะ เส้นปรับประจะเป็นค่าเฉลี่ย แต่ว่าเส้นที่เราดูกันว่าดีหรือไม่ดีคือเลขห้าสิบนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวก็ยังอยู่เหนือแดนห้าสิบอยู่เพียงแต่ว่าปรับลดลงนะคะ โดยถ้าเราลงไปคลี่ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นสีส้มที่ลงมาเยอะๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของโลหะนะคะ ที่มีความกังวลเหมือนกันว่าภาวะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยอาจจะทำให้จีนมาดั้มตลาดโลหะในไทยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องต้นทุนการผลิตโลหะอย่างเช่นค่าไฟที่จะปรับสูงขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ ความเชื่อมั่นปรับลดลงบ้างนะคะ แต่ถ้าไปดูตัวความเชื่อมั่นแบบนี้เราถามด้วยว่าเดือนนี้เป็นยังไงแล้วอีกสามเดือนข้างหน้าเป็นยังไง ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ความกังวลเนี้ยหมดไปแล้วนะคะ ก็มองว่าอันนี้จะเป็นเรื่องชั่วคราวอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะปรับดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของการผลิตหรือภาคที่ไม่ใช่การผลิตก็คือทั้งสีส้มสีม่วงเนี่ยไปดูตัวที่มองไปข้างหน้าจะปรับดีขึ้นนะคะ สำหรับรายจ่ายของรัฐบาลที่ไม่รวมเงินโอนนะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ปรับขยายตัวเล็กน้อยนะคะเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนนะคะจากทั้งรายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายลงทุนเลยนะคะในเดือนนี้โดยที่ถ้าดูตัวรายจ่ายประจำของรัฐบาลกลางก็คือภาพด้านซ้ายมือสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าขยายตัวได้นะคะตามการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการนะคะแล้วก็เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะคะขณะที่ในภาพตรงกลางนะคะจะเห็นรายจ่ายลงทุนของรัฐบาลกลางนะคะที่ขยายตัวตามการเบิกจ่ายของโครงการด้านคมนาคมแล้วก็สาธารณสุขนะคะสำหรับของรัฐวิสาหกิจเองนะคะก็การลงทุนรายจ่ายด้านลงทุนเนี่ยขยายตัวสูงนะคะตามการเบิกจ่ายของการลงทุนทั้งในโครงสร้างพื้นฐานด้านการก่อสร้างแล้วก็ด้านพลังงานนะคะเดือนนี้ค่ะ สำหรับภาคต่างประเทศนะคะก็อย่างที่เรียนว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าในเดือนนี้ลดลงจากเดือนก่อนนะคะเดือนนี้เทียบกับเดือนก่อนแล้วลดลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหลักๆก็อย่างที่เรียนว่ามาจากอุปสงค์ต่างประเทศที่เริ่มชะลอตัวนะคะแล้วก็ปัจจัยชั่วคราวด้านอุปทานนะคะถ้าไปดูหมวดที่ลดลงสำคัญสำคัญนะคะหมวดแรกจะเป็นเส้นสีเหลืองนะคะก็จะเป็นหมวดสินค้าที่มีมูลค่าเคลื่อนไหวตามราคาน้ำมันนะคะอันเนี้ยปรับลดลงตามการส่งออกน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเครื่องบินนะคะโดยเป็นการลดลงจากทั้งราคานะคะตามราคาในตลาดโลกแล้วก็ทั้งปริมาณนะคะซึ่งอันนี้เกิดจากการบริหารสต็อกของผู้ผลิตนะคะ สำหรับเส้นสีเขียวที่ปรับลดลงในเดือนนี้นะคะจะเป็นส่วนของสินค้าเกษตรนะคะตามการส่งออกทุเรียนที่เรียนไปว่าผลผลิตออกมาน้อยนะคะแล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูปก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการส่งออกในเดือนนี้ตามการส่งออกน้ำตาลแล้วก็การส่งออกน้ำมันปาล์มนะคะเนื่องจากว่าสำหรับน้ำมันปาล์มเนี่ย อินโดนีเซียเคยมีนโยบายห้ามส่งออกนะคะก็เลยทำให้ประเทศไทยส่งออกได้เยอะขึ้นแต่เพิ่งรัฐบาลอินโดนีเซียเพิ่งออกมาประกาศยกเลิกนโยบายนั้นก็เลยทำให้เราอาจจะส่งออกได้น้อยลงนะคะ สำหรับภาพด้านขวามือนะคะก็สะท้อนการผลิตนะคะซึ่งในเรื่องของการผลิต ดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ยังขยายตัวได้จากเดือนก่อนหน้าที่ร้อยละ สองจุดสี่ นะคะ หลักๆก็มาจากการผลิตรถยนต์นั่งนะคะเส้นสีฟ้าเข้มๆนะคะจากที่ได้เรียนไปแล้วก็คือเรื่องของชิ้นส่วนการผลิตที่เริ่มได้กลับมานะคะอีกตัวหนึ่งที่ยังขยายตัวได้ดีก็คือเรื่องของการผลิตอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะโดยเฉพาะน้ำตาลแล้วก็น้ำมันปาล์มโดยน้ำมันปาล์มเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะส่งออกได้น้อยนะคะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมีผลผลิตออกมาค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับเส้นสีเทานะคะก็จะเป็นเรื่องของ Hard Disk Drive ที่ปรับลดลงจากอุปสงค์ในตลาดโลกค่ะ สำหรับดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะยังขาดดุลอยู่แต่ว่าก็ขาดดุลลดลงจากเดือนก่อนนะคะโดยเดือนนี้ขาดดุลที่ สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ลดลงจากเดือนก่อนที่ขาดดุล สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะจากการขาดดุลของดุลบริการรายได้แล้วก็เงินโอนนะคะที่ลดลงนะคะเนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติในเดือนนี้เนี่ยก็ส่งกลับกำไรลดลงเป็นหลักนะคะส่วนดุลการค้านะคะจะเห็นว่าขาดดุลมากขึ้นนะคะตามการนำเข้าสินค้าที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าในหมวดเชื้อเพลิงนะคะ สำหรับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะคะก็ดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะขาดดุล สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ในเดือนสิงหาคมนะคะอัตราแลกเปลี่ยนก็สำหรับค่าเงินบาทนะคะเฉลี่ยแข็งค่าขึ้น ตามการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะจากการที่ตลาดการเงินเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นภาวะ risk on หรือเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นนะคะก็เลยมีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเงินบาทก็เลยแข็งขึ้นนะคะอันนี้เกิดจากการที่ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาอาจจะชะลอลงบ้างนะคะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะคะประกอบกับในช่วงช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่จะปรับดีขึ้นตามภาคท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวได้ดีนะคะซึ่งในเดือนสิงหาคมถ้าดูตามแท่งสีน้ำเงินก็จะเห็นได้ว่าเราแข็งค่าขึ้นเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งนะคะก็เลยทำให้ตัวดัชนีค่าเงินบาทของเราหรือ เอ็น อี อาร์ เนี่ยก็ปรับสูงขึ้นด้วยถ้าจะเห็นภาพด้านขวามือนะคะเส้นประๆนะคะ แต่ในเดือนกันยายนนะคะก็เรามีข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะก็ตัวอัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็เฉลี่ยอ่อนค่าลงนะคะก็หลักๆมาจากเงินดอลลาร์นะคะที่กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งนะคะหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าจะดำเนินนโยบายการเงินเข้มงวดนะคะกว่าที่ตลาดคาดไว้ถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนสิงหาอาจจะออกมา ไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็ยังสูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะแล้วก็ประกอบกับธนาคารกลางประเทศหลักๆอีกหลายธนาคารกลางนะคะก็ออกมามีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มากขึ้นนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีปัจจัยในประเทศที่ทำให้เงินบาทอ่อนค่าเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ประกาศออกมาในช่วง กลางเดือนนะคะปีเดือนสิงหาคมตอนนั้นถ้ายังจำกันได้ตัวเลข คิว สอง ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เลยเป็นแรงส่งที่ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะก็สำหรับดัชนี ค่าเงินในเดือนสิงหาคมในภาพรวมก็เลยเฉลี่ยอ่อนค่าลงจาก เดือน ขออภัยค่ะเดือนกันยายนนะคะถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยดัชนีค่าเงินก็เฉลี่ยอ่อนลงจากเดือนสิงหาคมเล็กน้อยค่ะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อนะคะอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเป็นภาพด้านซ้ายมือนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะมาอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดแปดหก นะคะก็ตามอัตราเงินเฟ้อในหมวดอาหารสดนะคะจากราคาผักแล้วก็ผลไม้ที่เพิ่มขึ้นก็จะเห็นจากแท่งสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะที่ขยายเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็มาจากการที่ผักและผลไม้มีอุปทานลดลงจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อในหมวดพลังงานนะคะคือแท่งสีฟ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าลดลงนะคะตามราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศนะคะที่ปรับลดลงสอดคล้องกับราคาน้ำมันในตลาดโลกค่ะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานคือเส้นสีเทาเอ่อแท่งสีเทาเข้มด้านล่างนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะก็ขยายเอาอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานแท่งสีเทานะคะมาแตกให้ดูในภาพด้านขวามือนะคะก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งห้า นะคะเดือนที่แล้วอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะก็หลักๆเพิ่มขึ้นตามแท่งสีน้ำเงินนะคะ ตามการขึ้นราคาของอาหารสำเร็จรูปและของใช้ส่วนตัวนะคะและประกอบกับปีที่แล้วถ้ายังจำกันได้นะคะก็จะมีมาตรการลดค่าธรรมเนียมการศึกษาเพื่อบรรเทาค่าครองชีพด้วยก็เลยทำให้ฐานต่ำนะคะเดือนนี้ก็เลยมี การเติบโตหรือโกรทที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนั้นก็จะเป็นภาพเศรษฐกิจเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในเดือนกันยายนนะคะก็ต้องบอกว่าจากข้อมูลเร็วที่เราไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Google Mobility หรือดัชนีวัดการเดินทางของประชาชนตามช่องทางต่างๆในภาพรวมเนี่ยก็ยังเห็นการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องนะคะอาจจะเห็นในเรื่องของการเดินทางทางอากาศนะคะภาพด้านซ้ายที่ปรับลดลงนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากถ้าลงไปคลี่ดูตาม indicators หรือตัวดัชนีที่ที่เป็นข้อมูลเร็วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาจากการเดินทางในประเทศนะคะก็สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศที่ทยอยปรับลดลงส่วนหนึ่งก็คงจะมาจากเรื่องหน้าฝนด้วยอันนี้ยังไม่ได้ปรับฤดูกาลนะคะ แล้วก็เราก็คุยกับผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้คุยจนถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะคะเพื่อถามสภาวะเศรษฐกิจหรือธุรกิจในเดือนกันยายนก็จะพบว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อเนี่ยก็ ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นะคะ ช่วงหลังๆก็จะมีเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นเข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเดือนก่อนนะคะ เทียบกับเดือนก่อนเนี่ยอาจจะทรงๆ แต่เดือนก่อนเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะคะ กรกฎาดีขึ้นจากมิถุนาแต่สิงหาทรงเทียบกับกรกฎานะคะ ในแง่ของการผลิตเนี่ยก็ทรงตัวทั้งตลาดในประเทศนะคะ ที่ความต้องการอาจจะยังอยู่ใกล้ๆเดิมนะคะ แล้วก็การส่งออกเนี่ยถึงแม้ว่าหมวดอาหารหรือว่าหมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถส่งไปยุโรปได้มากขึ้น แต่ว่าเรายังมีเรื่องของการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์นะคะได้มาบ้าง แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทั้งหมด ก็อันนี้ยังกดดันการผลิตยังยังไปได้ไม่เต็มที่นะคะ สำหรับภาคการค้าเองนะคะ ก็สินค้าอุปโภคบริโภคลดลงเล็กน้อยตามกำลังซื้อนะคะ แล้วก็สินค้าคงทนเราเห็นดีขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเราเห็นการส่งมอบรถยนต์ที่ทำได้ดีขึ้น แล้วก็ในกลุ่มของเรียกว่าผู้มีรายได้สูงนะคะ ยังเห็นการ สั่งซื้อ Luxury Car อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ สภาพจะคล้ายๆเดือนที่แล้วนะคะ ในแง่ของภาคอสังหาเนี่ยทรงตัวความต้องการยังมีอยู่นะคะ แต่อยู่ในลูกค้าระดับกลางแล้วก็บนนะคะ แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วก็ค่าครองชีพนะคะ สำหรับภาคก่อสร้างเนี่ยก็ยังทรงตัวนะคะ หลักๆยังมีเรื่องของการขาดแคลนแรงงานอยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งบริการเองนะคะ เราเห็นธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร แล้วก็การขนส่งผู้โดยสารเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยชะลอลงบ้างนะคะ จากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในประเทศนะคะ ก็จะมาจากเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันสิทธิ์ที่เริ่มหมดนะคะ แล้วก็ความกังวลต่อสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แล้วก็จำนวนวันหยุดที่น้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็น sentiment ของฝั่งบริการที่อาจจะดีไม่เท่าเดิมนะคะ ค่ะ ก็สรุปนะคะ ภาวะเศรษฐกิจของไทยในเดือนสิงหาคม รวมถึงแนวโน้มในเดือนกันยายนและระยะต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเศรษฐกิจไทยสิงหาคมนะคะ ยังอยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวนะคะ หลักๆมาจากเรื่องของอุปสงค์ในประเทศ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้สอดคล้องตัวอุปสงค์ในประเทศเนี่ยสอดคล้องกับการจ้างงานที่ฟื้นตัวนะคะ ส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมดีขึ้นจากปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนที่บรรเทาลงนะคะ ส่วนการส่งออกก็ลดลงตามอุปสงค์ต่างประเทศที่ชะลอตัวนะคะสำหรับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จากราคาอาหารสด แล้วก็อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเร่งขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือราคาพลังงานเริ่มปรับลดลงนะคะ แล้วก็แนวโน้มนะคะในเดือนกันยายนก็ต้องบอกว่ายังฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะคะ โดย ตัวจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็ดีขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในแง่ของระยะต่อไปที่ยังต้องติดตามนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของการส่งผ่านหรือการปรับ ต้นทุนค่าจ้างแล้วก็ราคาสินค้าและบริการนะคะ ส่วนอุปสงค์ต่างประเทศที่ชะลอตัวก็คงต้องดูว่า จะส่งผลต่ออุปสงค์ในประเทศมากน้อยแค่ไหนต่อเนื่องแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็นัยยะต่อกิจการทางเศรษฐกิจ ซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ แต่เป็นการแพร่ระบาดที่อื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพเศรษฐกิจในเดือนสิงหาคมค่ะ